โอเค สวัสดีครับ ก็พบกับ Darkwerewolf Channel เช่นเคย ก็ไม่เช่นเคยหรอก ไม่ได้ทำคอนเทนต์นานมากแบบ ไม่รู้จะปล่อยนานยังไง ทำๆแล้วแบบไม่มีเวลาตัดคลิป อันนี้ผมอัดสดไม่ตัดคลิปแล้วกันเนาะ ไม่รู้จะทำยังไง หรือจะตัดใส่ intro ไปเลยก็ได้เนาะ อ่ะ คือคอนเทนต์วันนี้ ก็คือกาชาครับ อ่า ตอนแรกอ่ะ ผมอ่ะ กะว่าจะเก็บไว้กดไรเดน แล้วก็ไปเล่นตัวรองแก้เบื่อไปสักพักหนึ่ง อ่า แล้วตัวรองได้อายากะ มา ก็คิดว่าเกมเนี้ยก็คือถ้า เก้าสิบ โลแรกอ่ะ มันคือสุ่ม แต่โลที่สองคือจะเป็นการันตีหน้าตู้ ผมก็เข้าใจมาอย่างนั้น ซึ่งไอ้ความเป็นจริงเนี่ย ถ้าล็อตแรก ได้ตัวหน้าตู้ มันจะไม่ล็อตสองก็คือรีใหม่ แต่ถ้ากรณีครั้งแรกเนี่ย เก้าสิบ โลแรกเนี่ย มันไม่ได้หน้าตู้ แปลว่าครั้งที่สองจะต้องได้หน้าตู้ เพราะฉะนั้นถ้าใครออกตรงเรทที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 ก็คือสุ่มไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตอนแรกเนี่ย เพชรเนี่ย ผมดองไว้แบบ กะเอาไว้กดโชกุนไรเดนเต็มๆเนี่ยครับ เยอะๆ แต่ พอมารู้อย่างนี้แล้วอ่ะ แล้วผมก็ไปถามเพื่อนที่เล่นมาตั้งแต่เกมเปิด เขาก็ยืนยันว่า อย่างสมมุติว่าตู้ที่แล้วเนี่ย ผมได้คลี นะครับ ผมได้คลี ไป สี่ห้าหก คลีคุเล นะครับ ได้คลีไป ก็แปลว่าล็อตเนี้ย มันไม่ใช่การันตีโยมิยะนะ แต่ว่าล็อตเนี้ย มันจะกลายเป็นว่าสุ่มตัวเนี้ยห้าสิบห้าสิบซึ่งตอนแรกอะผมคิดว่ามันการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งผมไม่อยากได้ตัวนี้ ผมอยากได้สายุ อ่า แต่พอมาเป็นเคสเนี้ย ก็แปลว่ากดไปเถอะครับ ออกสายุคือหยุด แต่ถ้าได้ไอ้นี่ก็ก็สุ่ม มันก็ไม่ต้องคิดมากเพราะมันไม่การันตี ตอนนี้คือผมไม่มีการันตีแต่ผมกดไปแล้ว สี่สิบแปด โล นะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นกดเลย ถ้าทองหัวร้อนแค่นั้นจบ มันก็ อืมผ่านไป อันที่สอง ขอซายูพอถ้าได้คือหยุด แค่นั้นแหละ เป็นปกติของเกมนี้ครับผมผม ไอ ดี ผมเค็มเป็นปกติ ต้องพูดว่า คลีเก้าสิบโล จงหลีที่ได้ก็แปดสิบกว่าๆแถมการันตีหนึ่งร้อยแปดสิบด้วยเคอจริงก็แปดสิบนะประมาณนั้นคือคือคือออก soft pity สุดๆ เทียบกับ ไอ ดี เพื่อนหรือคนที่รู้จักนี่คือเขากดกัน สามสี่สิบ โลก็ออก ตัวไก่ผมกดไปสี่สิบโลเป๊ะๆออก แต่ตัวนี้มันไม่ใช่ ไม่รู้เป็นบ้าเลย ต่อกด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  ม่วงเถอะครับออกไปอยู่เลยครับ ผมจะได้เลิกกดครับฮัลโหล ดาบโง่ๆไป ไปแหละ โอ้ ปึ๊บ ม่วงเถอะครับ อย่าทองนะเว้ย แต่ถ้าทองแล้วหลุดเลทก็ดีนะ แปลว่าผมจะได้เก็บเอาไว้กดไลเดนได้ชัวร์ๆอ่ะ ไปต่อ หก ไม่ม่วง นะ ทำไมมัน อ๋อ มันเพิ่งได้ ตัวอะไรไม่รู้ก่อนหน้าไปชินหลิงใช่ป่าวะไม่รู้ช่างมัน ฟ้าครับ อ่า เท่าไหร่วะ เจ็ดอันนี้อันที่แปดมันควรจะออกแล้วแหละ ม่วงสายุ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 จะได้เลิกกดสายุ แมวสี่หกแล้วนะครับตัวนี้ถ้าผมแมวอีกรอบหนึ่งนี่ทะลุแล้วนะ อ่ะ เชื่อเลย ขอสายุนะอันหนึ่ง ไปแล้ว อ่ะไป สายุสายุ แม่งไปแล้ว รีบๆม่วงรีบๆออกเถอะผมกลัวมากเลยเปลือง อ่า อ่าเค็มมันปกติ ขอม่วงม่วงเถอะม่วงเถอะขอร้อง อ่า อ่ะ จะสิบห้าแล้วนะจะสิบห้าโลแล้วนะ ไม่เอา อืม เพื่อความหมั่นไส้ ปะ สี่หกจบจบกับแมว นะครับ เนาะถ้าออกคราวนี้ก็คือเกลือ อ่ะแอคเคาท์ผมตามนี้นะ
あれ、ドドコどこ？
เรียกว่า คือเป็นเป็น ไอ ดี ที่เรียกว่าสีทองน้อยมาก แต่ใช้เงินเติมกับเพชรโคตรเยอะ ช่างมันกดต่อดีกว่า เอาซายูมาเร็วๆจะได้เลิก อืม อ่า ถ้าออกแมวซ้ำนี่หัวร้อนนะ ม่วงดี เอาม่วงไหม ม่วงขอร้องซายูขอร้องขอร้องขอร้องอย่าแมว โอเคจบเลิกกด พอพอแล้วพอแล้วพอแล้วคุ้มฮาดูนี่ผมกดประชดทีนึงได้ปะไม่เอาดีกว่างั้นเก็บโลไว้ดีกว่า อยาก โอเคสรุปไม่เจ๊งอีเวนต์นี้ ก็
爆弾。
อ่านี่ อย่างวะเนี่ย เฮ้ย จับทีมแล้ว โอเคครับสำหรับช็อตนี้ครบ
寝てもいいか？
นะครับก็ถือว่าถามว่าเจ๊งไหม ก็ไม่เจ๊งเพราะตอนนี้ไม่การันตีสู้ผมเอาเพชรที่เหลือไปกดตู้ไรเดนมันยังน่าเสี่ยงกว่า ที่จะไม่กดตอนแรกคือคือกลัวเนี่ยแหละแต่ว่าในเมื่อมันสุ่มอยู่แล้วก็ไปสุ่มตู้ไรเดนแล้วกันว่ามันจะได้อะไร ซายู ซี หนึ่ง นี่น่าใช้ ทำอะไรได้บ้าง เอ้ยใช่นี่ ซี หนึ่ง ทำสองอย่างของมันคล้ายๆเบนเน็ตอะ คล้ายๆเบนเน็ต แต่ไม่อยากกดแล้วอะเพราะว่ามันลงไปเยอะแล้วอะ
いてててて。
เอาไปว่าช่างมันก่อน อ่า มันกดไปเท่าไหร่แล้วอะ เมื่อกี้มีเก้าห้าเหลือเจ็ดเก้าใช่ไหม มีสี่สิบ เก้าสิบห้าลบเจ็ดเก้าลงไปสิบหกบวกสี่แปด หกสิบสี่ ก็แปลว่าใกล้ทองแล้ว อย่าหาทำในการกดต่อ อ่ะโอเคครับ แต่ เมื่อกี้ได้มา
ポン。
โป้ง ปึ๊บปึ๊บ เอาไปกดกระชาถาวรให้โป้งหนึ่ง โอสตาร์ทมาก็ใช้คิตต้านาโร่เลยเหรอวะ ฮะน้อง น้องน้องขอโหดมากเลยนะ แล้วก็
いたのかな。
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคือตัวละครของอินาซึมะทั้งหมดต้องใช้วัตถุดิบในอินาซึมะ แล้วอินาซึมะเนี่ยไปได้คือเวลสามสิบซึ่งผู้เล่นใหม่ที่ได้ตัวละครในกาชาล็อตพวกนี้มาบอกคนเดียวร้องไห้เพราะอัพตัวไม่ได้ จนกว่าจะเวลสามสิบก็คือเล่นแล้วเครียดครับอันนี้ความเป็นจริงเนาะ เมื่อกี้ได้เม็ดหนึ่งใช่ไหม อันนี้มันม่วงไปยังอ่ะ ซึ่งไม่ได้หรอกกดไปเถอะ นั่นแหละ แอบแล้วกัน อ่ะโอเคครับสำหรับอีเวนต์นี้ก็ เนาะได้น้องซายูเรียบร้อย
反省室。怪我人いるところに
ก็ถือว่าโอเคคุ้ม เอาด่ามานี่ เออนั่นแหละ เพราะว่ายังไงตัวนี้คงไม่ไปอยู่แล้ว ใส่อะไรใส่อันนี้ไป จบจบ โอเค ก็
あり。山火事は一巻の終わり。
เรียบร้อยสำหรับอีเวนต์นี้คุ้มนะครับ
これはクレイの騎士団で生きるための心得だよ。
อ่าสำหรับ แมว ซี หก นะหกจริงๆก็ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอวยแมวหรือยังไง ก็ถือว่าได้อยู่แหละ น้องน่าจะแรงเนาะ โอเคก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ ทีมโรลี่ของเรา ครบที่เลย ขาดใครขาดชีชียังไม่มี ก็ไปลุ้นเอาหน้าตู้ไรเดนแล้วกันเผื่อได้ชีชีเป็นของแถมแต่ถ้าได้ไรเดนก็ดีเพราะเห็นว่าเทพสายฟ้าผมอยากได้อยู่แต่ถ้าไม่ใช่ก็ได้ชีชีก็ยังครบ โอเคก็ สบายใจแล้ว ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับสำหรับคนที่ยังคอยดูอยู่ใน
あれ？ドドコどこ？
YouTube ผมก็จะพยายามหาอะไรลงแล้วกันถ้ามีเวลานะ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับผม